ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะ
ครับ
น้องหมูเด้งค่ะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็เกาะกระแสไปกับเขาก็คือพี่เลี้ยงเนี่ยนำผลไม้มาให้สองถาดมีชื่อของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็แฮร์ริสปรากฏว่าตอนนั้นค่ะหมูเด้งเลือกผลไม้ที่มีชื่อของโดนัลด์ทรัมป์
อืม อืม
โอ้แม่โจน่านี่ก็กินผลไม้ที่มีชื่อแฮร์ริส
ไม่รู้ว่าในนั้นมันมีอะไรหอมกว่าอีกถาดหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ
เอออาจจะไม่มีอะไรพิเศษเพียงแต่ว่าแม่ไปเลือกถาดนั้นก่อน
อ่า อื
เออหมูเด้งก็เลยต้องมาเลือกโดนัลด์ทรัมป์ค่ะแต่กลายเป็นผลดีนะเพราะกระแสหมูเด้งกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งค่ะ
ม
นี่อันนี้บรรยากาศวันนั้นนะที่พี่เลี้ยงนำผลไม้มาให้
แล้ว ก็ก็เรียกว่าพอพอทราบผลก็เรียกว่าทายถูกไง
เออ
ทายถูกด้วยอ่าก็ตอนที่หมูเด้งทายอ่ะถึงขั้นว่าสื่อต่างประเทศก็รายงานข่าวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือหมูเด้งเนี่ยดังระดับโลกนะฮะ แล้วก็พอยิ่งผลออกมาแล้วเอ่อหมูหมูเด้งทายถูกอีก
ใช่โอ้โห
คนก็ยิ่งพูดถึงนะฮะ
ยิ่งพูดถึงแล้วก็เป็นกระแส
อืม
fever ค่ะสื่อหลายสำนักก็ได้มีการลงข่าวนะคะแม่หมอหมูเด้งทำนายแม่นมากอ้าวมีภาพของสื่อแต่ละสื่อด้วยนะนี่ค่ะนี่ให้ดูภาพใหญ่ๆเลยจะได้เห็นชัดนี่จากจีนค่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอฮะ จีนทำ
<laughs> เป็นทรัมป์ขี่หมูเด้ง้
โอ
นะ นี่ค่ะโดนัลด์ทรัมป์ เอ่อแล้วก็หมูเด้งนะคะ ต้องมีภาพหมูเด้งขึ้นคู่ด้วยนี่สื่อ iNews ค่ะ นี่ Sky News นะคะหมูเด้งตอนสวบพี่เลี้ยงแต่ก็มีข้อความนะคะก็บอกว่าทายถูกนะว่าใครจะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ แล้วก็ภาพนี้หมูเด้ง อี ที เอช ค่ะ Trump make American great great again <laughs> นี่ แล้วก็ภาพนี้ไปตัดต่อ
อื ม โดนัลด์ทรัมป์นี่รู้จักหมูเด้งไหม
รู้
น่าจะรู้จักเนาะ
รู้รู้รู้
น่าจะรู้จักนะ
ต้องรู้ต้องรู้หรือถ้าไม่รู้ก็ต้องรู้รอบนี้แหละ โอ้ภาพนี้มีการแชร์กันเยอะมากนะ ทำเป็นกิฟต์เลยแล้วก็นี่ค่ะตอนหาเสียงนะคะก็ตัดต่อภาพหมูเด้งใส่หมวกด้วยนะ นะ
มันก็เอ่อเป็นสีสันที่ไปโยงกับการเมืองสหรัฐเนาะ
ค่ะ
เออ
นี่ นี่โอ้หมูเด้งของเรา fever จริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็สามารถกินผลไม้ได้จริงๆแล้วไม่ต้องกินทิพย์แล้วนะคะและนอกจากนี้ค่ะสื่อต่างชาติก็พยายามที่อยากจะมีหมูเด้งเป็นของตัวเองบ้างก็เลยมีการสร้างปรากฏการณ์นะนี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ให้กับสังคมไทยและสังคมโลกค่ะเพราะว่าที่ ต่างชาตินะหมูเด้งสกอตแลนด์คือที่สกอตแลนด์เนี่ยเขาก็มีฮิปโปเหมือนกันนะแต่ว่าสื่อของเขานะคะก็ได้มีการโพสต์
อื ม
X ค่ะแล้วก็นำภาพของเขามาเปรียบเทียบกับหมูเด้งบ้านเรา นะเพราะว่าเขาก็อยากมีหมูเด้งของเขาเหมือนกัน
อืม เขาก็คงงงๆด้วยแหละว่าแล้วทำไมหมูเด้งที่ไทยมันดังอะไรกันขนาดนี้นะ
โอ้ดังมากขนาดนี้นะคะ
มันเป็นเขาเรียกว่าไงมันเป็นมันเป็นจังหวะแล้วก็มันเป็น
เป็นยุคทอง
นิสัยเฉพาะตัว
อืม
ของสัตว์
ความธรรมชาติ
แต่เออแต่แต่ละตัวด้วยอ่ะคือด้วยความที่หมูเด้งมันยังเด็กใช่ไหมฮะแล้วก็มีนิสัยซุกซนน่ารักชอบสวบอย่างที่
ค่ะ
เอ่อพี่เลี้ยงชอบนำมาลงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอถูกแชร์กันไปแชร์กันไป
ค่ะ
ทีนี้คนก็เลยรู้จักเลย
ใช่ ก็ต้องยกเครดิตให้พี่เลี้ยงนะ
ถูกต้อง
จริงๆเพราะว่าพี่เลี้ยงเลยนะคะ
อ่า
ที่เป็นคนนำภาพของหมูเด้งออกมาสื่อสารจนเป็นที่รู้จักค่ะ แล้วนี่มาดูซิ ล่าสุดความดื้อความซนนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นกะละมัง เดี๋ยวลุ้นซิรอบนี้ลงเองได้หรือเปล่าค่ะ ส่วนแม่โจน่าก็กินค่ะ ทำหน้าที่ตัวเองอย่างไม่บกพร่อง
คือกินไม่เลี้ยงลูกเลยครับ
<laughs> กินโดยไม่ได้สนใจเอามาดุนมาลุ้น
เลี้ยงอยู่แต่ว่าเป็นเวลากินอ่า
อ่า รอบนี้หมูเด้งลงเองได้ค่ะ
หมูเด้งขึ้นเหยียบกะละมังนี่ถึงขั้นต้องเป็นข่าวเลยนะฮะอ่า
เออ แล้วนี่ล่าสุดจากเอ่อเพื่อนข้างบ้านนะ เคยมาตัวเดียวนะ คุณเทคเทคจำได้ไหมเจ้าจ๋อมาแย่งผลไม้เคยมาตัวเดียวคราวนี้มาเป็นฝูงค่ะ
อ๋อ อ่า
ขณะที่หมูเด้งนี่ก็ตัวโตขึ้น พร้อมบวกมาก
โตโตขึ้นเยอะมากนะนี่
อืมนี่ดูดูดู
ดูลิงตัวเล็กไปเลย
จ๋อกลัวไหมเนี่ยจ๋อก็หวาดหวาดอยู่ค่ะ ก็พยายามวิ่งหลบหนีนะคะ
หมูเด้งก็คงดูอยู่ว่าเอ๊ะลิงอร่อยไหมนะจะลองกินลิงหรือเปล่าอ่า
เอ็มไม่น่าใช่ หรืออาจจะอยากชวนเล่นไหม
อืม
นะ นะคะ นี่ค่ะล่าสุด คุณจ๋อและผองเพื่อนมาเยี่ยมหมูเด้งที่กรงนะคะ การแสดงโขนวันนี้เปิดฉากอย่างเป็นทางการสำหรับประชาชนทั่วไปที่จองบัตรนะคะ แล้วก็เป็นที่ฮือฮาว่าหมูเด้งก็ไปรันวงการโขนเช่นเดียวกันค่ะ เอาเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น
แว่วแววมาว่ามีหมูเด้งที่งานโขนพระราชทานตอนพระจักรวตารที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะอยู่ตรงไหนบ้างเราไปตามหากันเถอะ
มีทั้งหมูเด้งและแม่โจน่าค่ะ
แว่วแววมาว่า
แล้วก็ขึ้นไปร่วมบนการแสดงนะเป็นโมเดล
จักรวตารที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะ
อยู่เมื่อกี้เห็นทั้งเอ่อเป็นป้ายเนาะ
อยู่ตรงไหนบ้างเราไปตามหา
ใช
เป็น่ป้ายเข้างานแล้วก็ตรงบันไดกับตรงเสา
ใช่ค่ะโอ้โห
และมีโมเดลอีก
ใช่
อืม
โอ้โห น่ารักมากนะคะ ใครที่อยากไปชม เรื่องราวสนุกๆของโขนพระราชทานปีนี้นะคะ ตอนจักราวตารก็สามารถจองบัตรได้นะ เพราะว่าการแสดงมีไปจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ และนี่ก็คือเป็น ฉากความประทับใจ แล้วดูนักแสดงนิ่งมากนะคะ ที่โหนสลิงนั้นคือนักแสดงคนจริงค่ะคุณผู้ชม
สวยนะสวยมากฉากอลังการมากเห็นจากข่าวแล้วแหละว่า คือทุกๆปีเนี่ยผลพระราชทานเนี่ยต้องชื่นชมจริงๆนะว่า
ค่ะ
ทำออกมาได้ดีจริงๆนี่คือศิลปะอันทรงคุณค่าของบ้านเรานะฮะ
ค่ะ งดงามมาก เนื้อเรื่องทันสมัยค่ะ
ก็เอ่อเริ่มมาจาก พระราชดำริ ของสมเด็จพระพันปีนะครับที่อยากที่ท่านทรง
ค่ะ
อยากจะอนุรักษ์นะฮะ
ค่ะ
โขนที่เป็นสมบัติของชาติเอาไว้นะ
ค่ะ อืม ก็มีภาพนิ่งให้ได้ชมกันชัดๆนี่
ขาดทุนของฉันคือกำไรของชาติ นี่คือเรียกว่า
อืม
พระราชดำรัสนะ
ค่ะ
ของสมเด็จพระพันปีนะครับ
โอ้โห ร่วมชื่นชมไปพร้อมกันนะคะ เน้นย้ำวันนี้นะคะ เจ็ด พฤศจิกายนเป็นวันแรกสำหรับใครที่มีบัตรนะคะ ชมได้ตามรอบส่วนใครที่ยังไม่มีก็น่าจะยังพอมีรอบให้ได้จับจองกันนะคะ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสานนะคะ สิ่งที่คนไทยได้อนุรักษ์กันมา แล้วก็ทางยูเนสโกก็มีการประกาศขึ้นทะเบียนโขนของไทยด้วยนะคะ แล้วก็มีสีสันเพิ่มเติมค่ะ ภายนอกงานเมื่อวานนี้พี่ใหญ่ก็ให้ได้ชมว่า เอ๊ะ บางท่านบอกว่าจองรอบไม่ทันนะคะ ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่น่าจะจูงใจได้นะ เรื่องของของที่ระลึกค่ะ ภายนอกนะคะของเอ่อศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ก็มีซุ้มมีบูธแล้วคนเนี่ยเขาไปถ่ายภาพมา แล้วก็ให้เห็นเลยว่าของที่ระลึกมีจำหน่ายนะนะคะ แล้วก็ราคาเป็นยังไงบ้าง
พระราชทานจาก อวตารนะครับ ให้ดูว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้หมอนผ้าห่มนี่ที่เห็นนี่ฮิตมากครับ เห็นคนซื้อเยอะมากเลย แล้วก็จะเป็นพวกของที่ระลึกต่างๆนะครับ กระเป๋า ล่มนี่ก็ขายดีฮะ สวยแล้วก็แข็งแรงครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะเป็นเสื้อผ้านะครับ ก็จะมีราคาไม่แพงครับ อันนี้หมวก ผ้าพันคอ อ่า ราคาก็ตามป้ายเลยครับ อันนี้เสื้อกับกางเกงครับ ใส่สบาย ราคาถูกมากเลยฮะ ดูราคาได้ แล้วก็เป็นเสื้อเด็ก แล้วก็เป็นเสื้อยืดกับเสื้อโปโลที่ระลึกครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ดี วี ดี กับ ซี ดี ที่เป็นการแสดงตอนเก่าๆนะครับ ก็มี ให้เห็นอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเป็นสูจิบัตรการแสดงครั้งก่อนๆนะครับ ให้ดูกัน นะครับ มีขายอยู่ ประมาณนี้นะครับ มาดูกันได้ หลายตอนครับ แล้วก็ด้านหน้ามีน้องหนุมานครับ ตัวนี้ เก้าร้อย บาท เป็นฟิกเกอร์ น่ารักเชียว นะครับ แล้วก็น้องหนุมาน แล้วก็จะมีสูจิบัตร ของงานปีนี้นะครับ แล้วก็เรื่องโขนของปีที่แล้วอยู่คู่กันด้านหน้าเลยฮะ อันนี้ แล้วก็เป็นของจากมูลนิธิศิลปาชีพนะครับ อยู่อีกด้านหนึ่งของหอประชุมใหญ่ ก็มาดูสินค้ากันได้ครับ